เวิร์กช็อปใส่ภาพบนพื้นผิววัตถุ ภาพถ่ายที่พื้นผิวของวัตถุดูเรียบๆไม่มีสีสัน เราสามารถนำภาพภาพอื่นมาใส่บนพื้นผิวนั้น เพื่อให้ดูน่าสนใจขึ้นได้ค่ะ เริ่มต้นจากการเปิดภาพที่ต้องการใส่พื้นผิวขึ้นมา ในตัวอย่างนี้เราจะใส่พื้นผิวให้กับแก้วสองใบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดภาพที่จะนำมาใส่พื้นผิวของแก้ว โดยเราจะใช้สองภาพนั่นก็คือ ภาพดอกกุหลาบ โดยเราจะใส่ให้เป็นพื้นผิวสีของแก้วสีดำ และภาพดอกบัว เราจะใส่ให้เป็นพื้นผิวของแก้วสีขาวค่ะ เริ่มต้นจากแก้วสีดำก่อน ให้กด คอนโทรล เอ เพื่อเลือกภาพดอกกุหลาบทั้งภาพ แล้วเลือกเครื่องมือ Move Tool ดึงภาพที่เลือกไว้ไปไว้ในภาพแก้วค่ะ ต่อไปก็ลดขนาดของภาพดอกกุหลาบลงเล็กน้อย โดยไปที่คำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Scale ค่ะ จากนั้นให้กดชิปค้างไว้แล้วย่อรูป ซึ่งการกดชิปค้างไว้จะทำให้อัตราส่วนที่เราย่อมีขนาดคงที่ เมื่อได้แล้วก็ให้กด Enter ค่ะ เลื่อนภาพดอกกุหลาบไปวางที่พื้นผิวของแก้วสีดำ จากนั้นก็เลือกเครื่องมือ Eraser กำหนดขนาดแปรงให้เป็น Soft Round หกสิบห้า พิกเซลค่ะ จากนั้นก็ให้ลบขอบส่วนที่เกินออกจากแก้วออกไป การทำเช่นนี้ จะทำได้ก็ต่อเมื่อพื้นผิววัตถุของเรานั้นไม่มีส่วนโค้งเว้ามากนัก เราก็เลยวางสามารถวางรูปลงไปได้โดยไม่ต้องปรับอะไรมาก เท่านี้ก็จะได้ภาพที่กลมกลืนกับพื้นผิวแล้วค่ะ สำหรับในรูปสีรูปแก้วสีขาวนั้น เราก็จะใส่ดอกบัวลงไป ก็ให้ทำเช่นเดียวกันก็คือกด คอนโทรล เอ เลือกภาพทั้งภาพ จากนั้นก็เลือกเครื่องมือ Move Tool ดึงภาพที่เลือกไว้ไปใส่ในแก้วค่ะ ต่อไปเราจะหมุนภาพดอกบัว เก้าสิบ องศา ก็ให้เลือกคำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Rotate เก้าสิบ ซี ดับเบิลยู ค่ะ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง Filter เลือก Distort และเลือก Shear ค่ะ ที่ Option Undefined Area นั้นให้เลือกเป็น Wrap Around นะคะ จากนั้นก็ให้คลิกตรงกลางจุดของเส้นแล้วปรับให้โค้งงอเพื่อให้ภาพมีส่วนโค้งค่ะ คลิกโอเค ต่อไปก็ให้หมุนรูปกลับไป เก้าสิบ องศา ก็ให้ไปที่คำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Rotate เข้า เก้าสิบ ซี ดับเบิลยู ค่ะ จากนั้นก็ให้เลือกคำสั่ง Edit เลือก Transform และเลือก Perspective ก็ปรับให้ด้านล่างของภาพแคบกว่าด้านบน จากนั้นก็กลับไปเลือกคำสั่ง Edit Transform แล้วก็เลือก Scale ค่ะ ปรับภาพให้มีขนาดเล็กลง นอกจากนี้คุณยังสามารถคุณอาจจะต้องใช้การหมุนภาพโดยการเลือก Transform และ Rotate ควบคู่ไปด้วย โดยการใช้คำสั่งเหล่านี้ คุณสามารถเลือกใช้คำสั่งได้เลย โดยไม่ต้องกด Enter เมื่อทำเสร็จหนึ่งคำสั่ง เราจะปรับรูปจนกว่าจะจะมีส่วนโค้งตามพื้นผิวของแก้วค่ะ และเมื่อได้แล้วนั้น ก็ให้กด Enter เพื่อเป็นการยืนยันค่ะ จากนั้นก็ให้เลือกเครื่องมือ Eraser Eraser Tool กำหนดขนาดแปรงให้เป็น Soft Round สี่สิบห้า พิกเซลค่ะ จากนั้นก็ทำการลบขอบของภาพดอกบัวออกไปเล็กน้อย เพื่อให้ภาพดูสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ เพียงเท่านี้พื้นผิวที่ดูเรียบๆไม่มีลวดลายอะไรเมื่อเรานำภาพอื่นมาใส่ก็จะได้ภาพที่ดูสวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ